จุงกะสวัสดีครับพี่น้องครับ เนี่ย ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนห้าสิบสี่ครับพี่น้องครับผม จับแจ๋วเลย จับแรงพี่น้อง <laughs> ก็ตอนนี้อยู่ตลาดห้วยขวางครับห้วยขวาง เสี่ยนนท์สอบีครับพามากินข้าวครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศตลาดห้วยขวางครับเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นนท์ครับ
ตอนนี้เราจะพามาฟังเพลงลาบานูนก่อนนะครับลิขสิทธิ์ครับ
เนี่ยโอ้เดี๋ยวหยุดหยุดนะพี่น้องนะโอเคครับต่อครับพี่น้องเพลงลาบานูนจบไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้นี่แดงใจไวเลยครับพี่น้องแตะบ่ได้เลยครับมื้อนี้
กลับมาจาก
อันตราย
กินซ่าเรามื้ออื่นไปพ้อกันอยู่ตลาดรวยทรัพย์ครับพี่น้องครับ
แมนครับผม
นี่พาเสี่ยเอ็มจะอามาแวะตลาดห้วยขวาง
โอ
มาจะแก้บ่เนี่ย้
บ่ทันได้เคยมาเลยครับแต่นี่
แม่นบ่
อันนี้เที่ยแรกเลยครับ เออมีหอดแมงพี่น้อง
มาครับ พี่ก็ได้
นะครับเออ
แต่นี่จะเป็นตลาดกลางคืนนะครับแต่ช่วงนี้เขากำลังเริ่มตั้งตลาด
อ๋อก็คือนี่เป็นเวลาเปิดตลาดเล่นมาครับ
ตีสี่ตีห้ากะพูดแล้ว
โอ
ครั้บตลาดสำหรับคนกลางคืน
ครับ
เวลา เลิกหมอลำเราเนี่ยมักมากินข้าวกินอย่างนี้เรานี่มีขายทุกอย่างผลไม้ของหวานอาหารข้าวหวาน
อืมครับผม โอ้มีรถเข้า สุดยอดครับพี่น้องโอ้ยบ่น่า งามครับคึกคืนมาก
ที่นี้มันจะแซ่บ
ครับ นี่ก็เป็น สถานที่กินข้าวประจำของเสี่ยนนท์นะครับ โอ้พี่น้อง
เห็นน้องบียัง
อะไรครับ โอ้ ป้าดพี่น้อง
เห็นบีป่ะ
เห็นอยู่ครับ
ไหนซูมไปดูเห็นบีป่ะ
เห็นเห็นโอ
เอ้
บ่ได้พี่น้องซุ่มซุ่ม
อ เออเออ
บ่ได้พี่น้องครับของกินหลายครับ อ้าว
โอ้บีอยู่นี่โอ้ย จะอ่านเนี่ยเออเอาแล้วคนไหน
เสียอาม ได้ละ
ปาดทั่วสันเออเออเลย
โอ
ซูมซูมซูมหน่อยซูมหน่อยโอ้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 
้เสียอาม เสียอามพี่น้อง
ทำไมอ่ะ
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเอาของพี่สแกนได้อยู่เดี๋ยวค่อยไปเอา โอ้เสียอามครับพี่น้อง สุดยอด เอ้ย อายาได้เนี่ย โอเคครับ มีแน่เป็นได้เสียบเออ สุดยอดครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นร้านประจำของพี่นนท์ครับ
เมื่อกี้กับม้วนม้วน
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายต่อเด้อ
เป็นช็อตเป็นช็อต
ครับพี่น้องครับผมก็ได้ย่างออกมาจากร้านครับมาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บรรยากาศยามค่ำคืน คือคืนแย่งครับพี่น้องของก็หลาย อ้ายย่างจักหน่อยเฮา อยู่ในร้านเมื่อกี้ก็ ไอ้นี่หลายโพดไอ้เพลงนี่แต่เพลงลิขสิทธิ์ไทยบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ไปเบิ่งนางพุ่นกันนะมีหยังน่ะเหลี่ยมมับมับ โอ้พุ่นน่ะพี่น้อง สุดยอดนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศคร่าวๆ ไปเดี๋ยวผมจะเข้าไปในร้านต่อก่อนพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่ง เรื่อยๆเนาะ อืมวันนี้ชุดแรกครับพี่น้องปั๊บโอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ออกมาจากร้านอาหารเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณเจ้ามือครับ เสี่ยนนท์ ซอบีครับ ไปย่างต่อครับพี่น้องในร้านบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับลิขสิทธิ์ครับพี่น้อง เพ <laughs> ลงลิขสิทธิ์
นี่ ร้านนี้คือร้านที่มาซื้อไฟ
โอ
มาซื้อไฟให้อุ๋งอิงแต่งหน้าเท่าทุกวันนี้มาซื้อร้านนี้
้ โอ้นี่ครับ
เนี่ย
เออ
ร้านรองเท้าอยู่หมดเลยมาบีพวกนี้เนาะ
สุดร้านสุดท้าย
นี่เหรอร้านไฟที่ซื้อให้
ไฟ
เฮ้ย
แบบนี้เลย แล้วก็ยังใส่เท่าทุกมือนี้เลย
ครับเนี่ย ไฟที่องอิงใช้ทุกวันนี้ครับพี่น้อง
ข้าวอีมาเรียกเองเลยเด้
โอ้องอิงกับมาครับ
แม่นจ้ะ
เนี่ย
ก็มาเมื่อนั้นน่ะ
โอ้
ซื้อให้หน่อย
ร้านรองเท้ามาซื้ออยู่นี่หลายคู่เลย
โอ้
เออ
เนี่ย
เท้าอุ๋งอิงอยู่ร้าน้
โอ เนี่ยรองเท้าครับ
เนี่ย
อีหลาใส่เนี่ยมาซื้อร้านนี้หลายคู่เลย
แม่ค้าเราจำได้
ถ้าเราจำได้
เออ
บ็อกเซอร์ที่ใส่อยู่ทุกมือนี่ก็ร้านนี้ก็ไร
<laughs>
เออนี้ก็ที่บอก
โอ้เนี่ยบ็อกเซอร์ที่เสียนนใจ
เหลือไหนเด้
โอ้เนี่ย สุดยอด
ครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เฮ้ยเนี่ยไฟอันนี้เนาะแต่เป็นคอนเสิร์ตช่วงคอนเสิร์ตใหม่ๆเนี่ย
เออ
มีไฟอันนี้ไปติดเวทีนี่แบบว่าสุดยอด
เออ
จับเลย
เลย
โก้โก้
สุดเลย
พ่อผมก็เคยทำ
แม่น
หน้าเวที
อันนี้แหละเอาไปติดกันนั่งลาดไปติดกันนี่อยู่แบบ
<laughs> ครับ
สุดเลยนี่
เนี่ย
ไม่ดาวตก
เออ
เหมือนดาวตก
แล่นมับมับเลยเนี่ย
แต่พังโคตรง่าย
เออแล้วสุดงามเลยเนี่ย ว่า
แล้วสนใจเอาไปใส่มัน รู้จักบอสโจไหมครับ
<laughs>
เรามาหนี
เอาเหรอ พาแกมาบ้างไหมพี่ เขาก็ถ่ายรูปไว้
ร้านนี้ประโจก็มากินบ่อย
เออนี่ซื้อไปฝากแกได้นี่เสียงูเหลือมนี่
เฮ้ย เสียเสีย
เสียอามตัวนี้แม่
<laughs>
ร้านนี้แม่เสียคน มีตัวใหญ่ด้วยนี่
เออ
เออว่าร้านนี้เสืองามเนาะ
เสือของเจ้าแม่อ้วน
เอองามงามงาม ไปกันต่อเลยพี่น้อง
รู้จักบอสโจว่าเอ้า
รู้จักวัดโจวะ
ท้อล่ะท้อพี่ครับ
เออ
เห็นแมวก็ได้เลี้ยง
เอ้า เอ๊ะเดี๋ยว
เอาเอาพ่อพี่ยงนะ
เดี๋ยว เอออยากได้โบ
เอานี่แล้วใส่แล้วเสียอามอ่ะ เอาไป <laughs> ไหนหันมาเนี่ย
โคราชต้องลุกเป็นไฟ
<laughs>
โอเคครับ
เออ
อันนั้นเอาไว้ใส่โอ้อันนั้นใหญ่
เอ้ยลาบูบู
อุ้ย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 มีทุเรียน
อือหือ โอ้โหพี่น้องครับของหลายแห้ง ของของโคตรหลายเลย เนี่ย บรรยากาศนั่นคือคืนนะพี่น้อง
รู้จักเสี่ยนนท์ไหมครับ
มาจากเสี่ยนนท์บ่ครับ นี่เราลาดนวดนี่แล้วโอ้ <laughs> มาจากเสี่ยนนท์บ่ครับ
รู้จัก รู้จักเสี่ยนนท์ไหมครับ
<laughs> โอ้ เนี่ยลาดนวดนี่ เป็นได้สำบายเลยเนาะอู้คนก็หลายเลย สาธุครับให้โลกแห้งๆปังๆรวยๆเด้อครับ โอ้เข้มขังแห้งครับ
พาไป ไหว้พระ
เดี๋ยวเสี่ยนนท์จะพาไปไหว้พระ ไปตัดภาพไปเลย โอ้นี่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ เบิ่งมาถึงตอนท้ายคลิปนี้ก็ สาธุนำกันได้อพี่น้องเด้อ มีโอกาสได้มากราบไหว้ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เขาหลังเลิกงานมาครับ
สวัสดีครับ
วัด มาจากญี่ปุ่นแล้วก็ไปหาเราที่สนามบินครับ
นี่ครับพี่น้องครับโอ้ราหู
แยกกันแล้วก็มานี่ครับ ครับ
นี่ครับพระพิฆเนศครับพี่น้อง ถ่ายได้บ่น่าจะได้อยู่เนาะ
ไอ้
ได้แหละ
ที่นี่ที่สาวน้อย
ไม่มีป้ายห้าม โอ้มื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีครับพี่น้องมีโอกาสได้มากราบไหว้พระพิฆเนศ สุดยอด
ครับ
โอ้ย ได้ขอบคุณ
อุ้ย
สุดยอด
เข้าไป
เดี๋ยว จะได้ไหวด้วยนี่ไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนแมวไป พี่น้อง ครับพี่น้องครับเมื่อกี้ครับกะได้ ไหวพระพิฆเนศแล้ว พี่น้องครับ นี่ข้างใน
เดี๋ยวนั่งอยู่
โอเคนะครับสาธุ ครับพี่น้องครับก็
อิ่มบุญนะครับวันนี้เนาะ
อิ่มบุญครับ
อิ่มอกอิ่มใจ นะครับเดี๋ยวมาไหว้พระพิฆเนศครับ
เดี๋ยวมาไหว้ ขอพรพระพิฆเนศนะครับ
แยกห้วยขวาง
รวยเฮงปังที่นี่
เฮงดังปังรวย
เฮงดังปังรวยครับผม
นะครับผม
ครับพี่น้องครับกับคลิปนี้ครับพี่น้องกับยาวแน่ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ